เมื่อตอนนี้เราก็ถึงที่หมายเนาะถึงที่ร้านปาท่องโก๋เนาะ เดี๋ยวเราจะสั่งปาท่องโก๋แค่20โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับวิชาอีกเช่นเคยเนาะเดี๋ยววันนี้จะพามาเวียน ขับรถเวียนหาดใหญ่ เวียนรถเล่นกัน วันนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 4 นาที วันนี้ก็อยู่กันที่หน้าไดอาน่าครับ หน้าไดอาน่า รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับหาดใหญ่ช่วงนี้ ก็เบาลงไปเยอะเลยที่จริงช่วงนี้เป็น คนรถมาตายบ้านี่จริง จอดข้างหลังดีกว่าครับ ข้างหน้าไม่ได้อายคน เดี๋ยวน้ำมันหมดแล้ว มันตันถึงไหนดี น้ำมันเหลืออีกกี่ถึงแล้ว เกือบชนท้ายไปนะครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ร้านราดหน้า คนก็เงียบเลยนะครับหาดใหญ่ช่วงนี้คนน้อยมากเลยครับ หรือว่ามันดึกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้รถแรงย้อนศรซะด้วย เบนซ์ซี 3000อ้อ3เดือน
No, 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 no.
C200นะครับโอ้สายตาไม่ค่อยดีนะครับ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย โอ้คนเยอะเหมือนกันนะร้านนี้ริมรั้วบุฟเฟ่ ริมรั้วบุฟเฟ่คนก็ใช้ได้อยู่นะเมื่อกี้ ฝนตกแล้วก็เพื่อนๆ น่าได้กลับไปผัดมาม่าเหมือนเดิมเลยผมว่า ว่าจะมาขับรถเล่นนะครับแต่ว่าฝนอย่า ฝนตกก็เลยลาว บาเบ อ่ะน้ำมันขึ้นกลับมาแล้ว เมื่อกี้เหลือขีดหนึ่งนี่ขึ้นกลับมา2 ขีดแล้วโอเคยังพอมีความหวัง <laughs> บ้าแล้วพูดอยู่คนเดียวยังไงก็เป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับทุกคน ออกตัวก่อนนะครับเพราะว่าฝนมันเริ่มมาแล้ว ขับไม่เร็วนะครับอันตราย เพราะว่ากลางคืนโอ้ ไปอะไรแวบๆ น้องก็น่าจะเพิ่งเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านแล้วมั้งน่าจะรีบ โอ้คันนี้ รีบเหมือนสาวๆโทรบอกว่าแม่ไม่อยู่บ้านเลย
ไม่ได้แดก
โอ้แล้วโอ้แล้ว เดี๋ยวว่า ผมว่ากลับไปซื้อปลาต้องโกแล้วก็กลับไปนอนดีกว่าอากาศแบบนี้ไม่เหมาะกับการขับรถเลย ก็เป็นครั้งแรกเดี๋ยวพูดคนเดียวแล้วก็ <laughs> ไม่รู้ไม่มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ร้านน้ำชาก็เงียบๆหน่อยเนาะร้านแตงโม ได้ออกมายืดเส้นยืดสายก็ จออยู่หลายวันแล้วครับตั้งแต่ทริป ประมาณ4 วันได้ ก็หลายวันอยู่แหละสำหรับผมสำหรับคนที่ว่าชอบขี่รถนะเนาะ จอดแค่วันสองวันก็ถือว่านานแล้ว ร้านเปิดใหม่นะ ว่าจะกลับไปซดน้ำชาสักแก้วก็น่าจะไม่ทันละเพราะว่า มืดจังวู้ มืด ตกแน่ๆ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยหยุดงานโอ้ นอนสัก ตื่นเช้าเหรอเลยส่งเลย โอ้ Honda Brio เล็กแต่แจ๋วนะครับเล็กแต่แจ๋วอะ เราจะไม่ไปข้างหน้าเพราะว่าเราเขินฮะ ตอนนี้ก็เป็นซิตี้ เนาะ ซิตี้ไม่รู้ว่าเป็น จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเป็นซิตี้ตัวใหม่ นี่ต้องเปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้ ขับรถมันต้องอย่างนี้ มีแต่ไฟแดง อย่างแต่ไฟแดงเปล่าๆ ขับช้าแช่ขวาครับถูกต้อง นี่ครับศูนย์ฮอนด้าก็จะออกรถก็ออกได้นะครับ โชว์รูมนี้บริการดีนะครับเซลล์ก็สวย มาได้ครับ ตอนนี้อยู่ที่วงเวียนน้ำพุเนาะโอ้โหรถเงียบมากเลยที่จริงอ่ะรถจะเยอะมากเลยนะครับ ร้านปาท่องโก๋ก็อยู่หน้าหอเขาเรียกว่าหน้าหอแล้วแต่นี้ถ้าจะไม่ผิด จะอยู่หน้าหอ แต่เราก็จะยูเทิร์นกลับไป นะครับ เมื่อตอนนี้เราก็ถึงที่หมายเนาะถึงที่ร้านปาท่องโก๋เนาะเดี๋ยวเราจะไปซื้อปาท่องโก๋กันไป เดี๋ยวเราจะสั่งปาท่องโก๋แค่20
ไม่ได้แดก
เพื่อนเราได้ปาท่องโก๋แล้ว ร้านไก่จ้านะครับ ข้าวต้มข้าวยำมาแล้ว มา25 บาทเพื่อนๆไป เต็มระบบครับเพื่อนๆดู นี่ไฟเลี้ยวก็มีประโยชน์ ไปกลับบ้าน กลับดีกว่าครับโอ้ฝนตกแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะกลับไป กินปาท่องโก๋ดีกว่าอากาศฝนๆวันนี้มันต้องปาท่องโก๋อยู่แล้วมันชัดเจนอยู่แล้ว มันชัดเจนเนนปูนอยู่แล้ว โอ้โห80 วิ ฝนก็ลงดอกจัง ย่ำกันไปดิ ไม่เป็นไรครับรถยังไม่ได้ล้าง ปกติรถจะแววยันดอกยางนะครับ โอ้โห เบรกดีครับแบมโบ ลากโลเลย นี่มันต้องประมาณนี้ครับรักแท้ ไม่เปียกแค่คนเดียว <sighs> คนเหงาตายไปเลยครับเพื่อนๆดูเพลินครับไฟเขียวแล้ว คนมีคู่ไม่รู้หรอก คนมีคู่ไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้ามาแถวสายเนี่ยมีคู่แน่นอน <laughs> แค่เสียตังค์เล็กน้อย 1,500 ถึง 500รับรองว่ามีคู่แน่นอน โอเคที่เพื่อนๆฝนก็ตกแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมจะเปียกไหมเพราะว่าผมถ่ายทำกับโทรศัพท์เนาะ นี่สายนี้ไม่มีที่ว่าใครไม่รู้จักนะครับ วัยรุ่นหาดใหญ่ต้องรู้จักครับ ไฟเขียวซะด้วยอดรีวิวเลยครับ ปาดเถอะ ทำไมไม่ไฟแดงอันเมื่อกี้เนาะว่าไฟแดงตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรเนาะ Go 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 อะไร อ๋อดำๆเอารถออกจากบ้านทีไรนี่ฝนตกทุกทีแล้วไม่เป็นไรครับ ภาษาใต้น่าจะเรียกว่าโซยครับโซยคือดวงไม่ค่อยดีครับโซย ภาษาใต้ครับ โซยนักนะออกรถออกจากบ้านทีไรคนตกทุกที เวนเนี่ย ตรงนี้เป็นแถวจันทร์วิโรจน์นะครับของกินก็มีเยอะนะครับ ติดกับฟลอริดาจะอยู่ติดถนนใหญ่นิดนึงแล้วก็ขับเข้ามานิดนึงก็จะมีของกินเยอะแยะเลยครับ